จะวิ่งด้วยความเร็วสูงมากไปเลย
นี่จะเป็นมือถือตัวแรกนะคะที่อุ้มให้คะแนน10 เต็ม 10 ไม่หักกันไปเลยทีเดียว เพราะว่ามันทำทุกอย่างได้ตามที่อุ้มต้องการนะคะทั้งการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอ และ performance ในเรื่องอื่นๆค่ะกับ X50 Pro 5G จาก vivo ตัวนี้นะคะทำอะไรได้บ้างไปดูกัน
เรื่องแรกนะคะที่มีความประทับอกประทับใจมากเลยก็คือเรื่องของการใส่ Gimbal นะคะ Camera System เข้ามาในตัว Vivo X50 Pro 5G ตัวนี้เลย อธิบายง่ายๆนะคะ ตัว Gimbal เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินไม้กันสั่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะไม่ต้องใช้ไม้พวกนั้นเลย เพราะว่ามันจะสามารถกันสั่นนะคะ ได้ดีกว่าเทคโนโลยี OIS นะคะ หรือว่า Optical นะคะ Image Stabilization เนี่ย3เท่าเลยทีเดียว ก็คือว่าถ้าเรานะคะทำการเดินไปเดินมา หรือว่ามีการขยับตัวมือถือนะคะ ตัว Gimbal ตัวนี้แหละจะช่วยนะคะทำให้ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้น ถ้าแบบนี้นะคะอุ้มเนี่ยอยากจริงๆอยากให้ดูมากเลยว่ามันมีการขยับยังไงนะ ตัวเลนส์ตัวนี้นะคะ มันจะทำการขยับอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่าลองสังเกตดูได้ง่ายที่หน้าจอนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการแสดงนะคะ ผลว่าตอนนี้ Gimbal มันมีการขยับยังไงบ้างค่ะ อยากให้ดูตัวอย่างวิดีโอนี้นิดนึง
เดี๋ยวเราจะมา test นะคะในส่วนของโหมดการใช้งาน Gimbal นะคะ Stabilization นั่นเองก็คือการสั่นด้วย Gimbal นั่นเองนะคะของตัว Vivo X50 Pro ค่ะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะคะ มาดูทางนี้ นี่เลยทีเด็ดนะคะ เราจะขึ้นบันไดกันไป ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นบันไดแล้วนะคะ แขนนะคะขึ้นนะคะไป เฮ้ย เฮ้ย ประมาณนี้นะคะกับการ เคลื่อนที่แบบ Gimbal มาเริ่มทดสอบนะคะจะวิ่งนะคะจะวิ่งด้วยความเร็วสูงมากไปเลย
เป็นไงบ้างคะ อุ้มว่ามันทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกเลยว่าเวลาเราเดินหรือว่าเราวิ่งนะคะ เราก็ไม่ต้องห่วงอีกว่ามันจะ มีการขยับหรือว่าเคลื่อนไหวจนแบบปวดหัวหรือเปล่า หรือว่ามีการสั่นมากจนคลิปของเราเนี่ยดูไม่ได้หรือเปล่าค่ะ ทีนี้เนี่ยอธิบายนิดนึงว่าเวลาใช้งานนะ คุณสามารถที่จะกดที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ใช้โหมดนะคะที่เป็น Gimbal ได้เลย เพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะคะ คุณก็แค่ถือแล้วก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมันก็คือใช้งานได้เลย แต่ถ้าคุณต้องการให้มันเขาเรียกว่ากันสั่นได้มากกว่านี้นะคะ ยังสามารถเปิดตรงนี้ได้เป็นระบบกันสั่นพิเศษนะคะ เมื่อเปิดโหมดนี้ปุ๊บค่ะ มันจะ stable กว่าเดิมนะคะ หรือว่าเวลาเราถือมือถือถ่าย มันก็จะนิ่งกว่าเดิมอีก อันนี้คือเทคโนโลยีแรกที่อุ้มประทับใจมาก เรื่องที่2นะคะที่ทำให้มือถือรุ่นอื่นเนี่ยตายเรียบเลยก็คือเรื่องของ AI Super Night Mode นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเลนส์หลักของเขาจะเป็นความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลให้ค่า f มาอยู่ที่ 1.6 นะคะ f เนี่ยกว้างมากๆ แล้วพอมันทำงานเนี่ยร่วมกับ Gimbal นะคะที่ให้มา โอ้โห ภาพกลางคืนมันแบบ สุดยอดมากนะคะ ทั้งคมชัดกริบเลย และเดี๋ยวอยากจะให้ดูอะไรเพิ่มเติมนิดนึง แต่ว่าอย่างนี้ค่ะ ในที่ที่มันมืดมากๆนะคะ ตัว AI Super Night Mode ตัวใหม่เนี่ย มันก็จะทำการปรับนะคะ ภาพให้สว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยจุดเด่นสุดๆของเขานะคะ ก็คือว่าเราสามารถจะเลื่อนไปที่กลางคืนใช่ไหมแล้วมันมีคำว่าสไตล์อยู่ตรงนี้คุณสามารถที่จะเลือกนะคะ โทนสีสันเนี่ยของภาพนะคะ ให้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ เช่นโหมดต่างๆนะคะไปลองดูคลิปนี้กันนิดนึง
อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ โหมดกลางคืนเนี่ยไม่ได้ถ่ายสวยเพียงแค่อย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามีสไตล์ให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลย อย่างนี้นะคะคือไม่ได้เลือกอะไร มีแบบเป็นดำและทองค่ะ น้ำแข็งสีฟ้าธีมเขียว ส้มเขียวนะคะ cyberpunk ก็ได้ถ่ายออกมาก็จะมีความสวยงามตามที่คุณทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยแหละ
เรื่องที่3นะคะคือเรื่องของการซูมนั่นเอง เมื่อกี้มีทั้งการสั่นเนาะมีทั้งเรื่องของภาพกลางคืนไปแล้ว คราวนี้เป็นเรื่องของ hyper zoom บ้างค่ะ มันเป็นยังไง เจ้าตัวนี้นะคะ เลนส์ของเขาเนี่ยจะเป็นเลนส์แบบ periscope นะคะ telephoto periscope ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยมันสามารถจะซูมได้สุดที่ 60 เท่า ยังไม่พอค่ะ มันยังมาพร้อมกับ OIS นะคะ แล้วก็ Video SR เจ้าตัวนี้เนี่ยทำให้เวลาเราถ่ายภาพเนาะ นึกภาพออกใช่ไหมคะ เวลาเราถ่ายภาพ ถ่ายใกล้ๆไม่เป็นไร พอเราเริ่มซูมนะคะ เข้าระยะ 30 เท่า เข้าระยะ 50 เท่า เข้าระยะ 60 เท่า เอาละมือเรานะคะจะเริ่มไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยนะคะทำให้เวลาเราถ่ายเนี่ยในระยะที่ไกลมากๆเนี่ยมีความคมชัดแล้วก็นิ่งค่ะไปลองดูคลิปนี้นิดนึง
มาลองทดสอบการซูมกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอันนี้เป็น 0.6 เท่าค่ะ แล้วก็มาเป็นที่ 1 เท่านะคะ มาเป็นที่ 2 เท่า มาเป็นที่ 5 เท่า และแน่นอนเจ้าตัวนี้นะคะ จะสามารถซูมสุดได้ถึง 60 เท่า สังเกตดูอย่างหนึ่งค่ะ การใช้งานแบบที่เป็น Gimbal แบบนี้นะคะ การที่เลนส์เนี่ยมันมี Gimbal ทำให้เวลาเราซูมเยอะๆนะคะ มันเนี่ยค่อนข้างจะสั่นน้อยมากถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆ
และแน่นอนนะคะสำหรับสายซูมดวงจันทร์อย่างเราค่ะ มีโหมดนี้ Super Moon พออุ้มเปิดปุ๊บนะคะ เราจะสามารถซูมดวงจันทร์และ AI มันจะช่วยเราวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัด แล้วก็สวยงามอีกด้วยไปดูคลิปนี้กันเลย
เดี๋ยวอุ้มจะแนะนำนะคะ การถ่ายภาพโหมด Super Moon นะคะ ไปที่ More แล้วก็เลือกที่ Super Moon ได้เลย แนะนำว่าให้กดเลือกนะคะที่ 10 เท่าก่อนเนาะ แล้วก็ถ่ายได้ 1 2 3 นิ่งมากนะคะ 30 เท่า แล้วก็ไปที่ 60 เท่าค่ะ แล้วดูคุณภาพภาพกันว่าเป็นไงบ้าง โอ้โห นี่คือที่ 60 เท่านะคะ ชัดมาก อันนี้ที่ 30 เท่านะคะ แล้วก็ 10 เท่า ถ่ายได้สวยขนาดเนี้ย
เรื่องที่ 4 นะคะ ใครที่ชอบไปส่องดาวส่องนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องชอบมากแน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีโหมดที่ชื่อว่า Astro Mode นะคะ แค่เรากดไปที่เพิ่มเติมเนาะเราเลือกที่ดาวเต็มท้องฟ้าหรือภาษาอังกฤษก็คือ Astro Mode นั่นเองตอนนี้นะคะมันจะให้เราเนี่ยไปตั้งบนขาตั้งกล้องเนาะแล้วว่าตัวเครื่อง AI ตัวเนี้ยมันจะคิดให้เราค่ะว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันมีดาวตรงไหนบ้างหรือว่ามันมีเมฆมันมีกลุ่มดาวอะไรบ้างนะคะ มันก็จะ detect ขึ้นมาบนหน้าจอของเราค่ะ อย่างถ้าอุ้มถ่ายอย่างช่วงนี้พอดีว่าเมฆมันเยอะเนาะแล้วก็ฝนมันตกค่ะ ก็อาจจะ detect ได้แบบไม่ดีนักเนาะแต่ว่าก็ดูสวยงามกว่าการถ่ายแบบปกติอยู่ดีค่ะ ตัวนี้เนี่ยอย่างภาพนี้จะ detect อยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะคะ ก็ปล่อยเอาไว้ให้มันประมวลผลได้เลย
เดี๋ยวจะลองสาธิตนะคะโหมดAstro Mode นะคะหรือว่าโหมดดวงดาวนั่นเอง ตอนนี้นะคะจะลองถ่ายดูแต่ว่าต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ฟ้ามันไม่ค่อยเปิดนะคะ ถ้าฟ้าเปิดมันจะสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวลองดูนะคะ เลื่อนไปเนาะกดไปที่เพิ่มเติมแล้วเลือกคำว่าดาวเต็มท้องฟ้าค่ะ แล้วแนะนำว่าให้ตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องแล้วเราก็สามารถที่จะกดชัตเตอร์ได้เลย เวลาของมันนะคะก็อาจจะประมาณแบบ 2 นาทีแบบนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งบนขาตั้งกล้องนะคะ ก็ทำให้มือถือเนี่ยมีความนิ่งมากกว่าในโหมดนี้ค่ะ เดี๋ยวรอชมภาพกันแป๊บหนึ่ง
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งค่ะ มาแล้วนะคะ มาดูกันว่าภาพที่ได้เป็นยังไง นี่ขนาดฟ้ามืดมากนะคะ แล้วก็มีเมฆเยอะเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ก็เห็นดวงดาวประมาณนี้ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกไปถ้าฟ้าใสเนี่ยจะสวยกว่านี้ เยอะเลย ยังไม่พอเพียงแค่นี้นะคะ มันยังมี Pro Sport Mode ค่ะ มันคืออะไร มันคือตรงนี้ค่ะ เราสามารถไปที่เพิ่มเติมเหมือนเดิมนะคะ เราเลือกที่คำว่าจับภาพเคลื่อนไหว การทำงานของมันนะคะ มันก็คือว่ามันจะ detect สิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยแหละ แล้วก็สมมุติเรากดถ่ายใช่ไหม มันก็จะจับนะคะ motion นั้นมาให้เรา ส่วนใหญ่โหมดนี้ค่ะ เขาจะไปใช้กับพวกกีฬาเนาะ เวลาแบบนักแบดตี นักเทนนิสตีค่ะ ตัวนี้มันจะเหมือนแบบจับภาพให้เราเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็นิ่งมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าอุ้มได้ทำการทดสอบโดยการเนี่ย ถ่ายแมวไอ้นี่ก็เคลื่อนไหวกันเร็วเหลือเกินนะคะ เจ้าโหมดนี้ค่ะ Pro Sport Mode เนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ย capture ภาพนะคะ ใน moment ที่แบบเฮ้ยปกติมันถ่ายไม่ติดอะหรือว่าถ่ายก็เบลออะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้นแบบนี้แหละ ทีนี้นะคะน่าจะอยากรู้ว่าถ่าย portrait ทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยภาพบุคคลเป็นยังไงบ้างค่ะ บอกเลยว่าสามารถทำออกมาได้ดีมากทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะคะ อุ้มมีตัวอย่างภาพลองไปดูชุดภาพนี้กัน Vivo X50 Pro 5G นะคะ ใส่เลนส์ที่เป็นเลนส์ Portrait ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลมาให้ แล้วก็ระยะนะคะอยู่ที่ 50 มิลนะคะ ก็คือเหมือนระยะกล้องปกติที่เวลาเราถ่ายคนแล้วมันจะสวยงาม ที่สำคัญค่ะอยากให้ดู bokeh มานิดนึงค่ะ bokeh ของมันนะคะ สามารถที่จะทำออกมาได้ละเอียดมากนะคะ แล้วก็ดูดีมาก ก็คือดึงเนี่ยภาพบุคคลเนี่ยให้โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ด้านหลังเบลอ แล้วเบลอสวยด้วยคุณ เบลอแบบ โปรเลยอะค่ะ อุ้มสามารถเอาภาพพวกนี้เนี่ยไปใช้งานได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเอาไปแต่งต่อได้ง่ายมากๆด้วยโทนสีของมันนะคะ มีอย่างที่ภาพตัวอย่างที่ทุกคนเห็นไปนั่นเอง ส่วนกลางคืนนะคะ ก็สามารถถ่ายออกมาได้ดี คือสมมุติว่าเราต้องการจะถ่ายแล้วให้เห็นด้านหลังนะคะ เป็นโบเก้ไฟอะไรแบบนี้ ก็สามารถทำออกมาได้อย่างสวยงามไม่เพียงเท่านั้นค่ะ อุ้มอยากให้ดูโหมดนี้นิดนึง นี่เราสามารถเลือกไปที่ภาพคนนะคะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้เขียนว่าสไตล์ค่ะ สไตล์เนี่ยมันจะมีแสงต่างๆนะคะ ที่เหมาะกับช่วงเวลานั้นๆ เช่น เราต้องการถ่ายแบบแสงธรรมชาติ วินเทจ เมืองเหนือนะคะ แฟชั่นอะไรแบบนี้จะมีตัวอย่างภาพให้ดูเลย มันดีตรงที่มันมีตัวอย่างภาพเนี่ยแหละ ปกตินะคะ หลายๆรุ่นที่เราเห็นเนี่ย มันก็ให้มาแต่เป็นฟิลเตอร์ใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีท่าทางมีอะไรแบบนี้ให้ดูเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถเลือกได้นะคะ ความงามใบหน้าเราต้องการให้ความสวยขนาดไหนนะคะ ปรับแต่งอะไรบ้างแก้มนะคะ จมูก รูปปากหน้าผากช่วงตาปรับได้หมดเลยนะคะ กับเจ้าตัวนี้ และยังมีอันนี้ work มากก็คือเรื่องของท่าทางนั่นเองนะคะ เราเนี่ยปกติจะคิดไม่ค่อยออกใช่ป่ะว่าแบบเราจะทำท่าไหนดีเวลาเราถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีท่าทางตัวอย่างมาให้แล้วถ้าเราเลือกนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้ว่าเอ๊ะเราต้องทำท่านี้ท่านู้นเนาะแล้วเราก็สามารถบอกนางแบบหรือบอกแฟนเราได้ว่าเฮ้ยทำท่านี้ดิโชว์ให้เขาดูแบบนี้นะคะ กดให้ดูได้ แล้วก็สลับข้างไปมาแบบนี้ได้ กล้องหน้าก็ไม่แพ้กันค่ะ มากับความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะคะ จะบอกว่ากล้องหน้านี่สุดยอดมาก อุ้มให้หลายคนทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ลองใช้เจ้าตัวนี้ถ่ายดู เฮ้ย คือมันดีมากจริง คือหน้าเนียนด้วยนะคะ แต่ยังเป็นธรรมชาติไม่หลอกอะ่ะ แล้วก็ใครที่ชอบพวกแอป Ulight อ่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจัดการใส่มาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ adapt ให้เข้ากับผิวผู้ชายอีกด้วย อ่ะ เนี่ยมีตัวอย่างภาพให้ดูกันค่ะ จากที่หลายๆคนนะคะเอาไปลองอย่างที่บอกไปค่ะ ทุกคนเนี่ยบอกว่าไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องโบท็อกแล้วค่ะ ก็คือใช้เจ้าเครื่องนี้ก็คือจบเลยเนาะเนี่ยอย่างอันเนี้ยอลินไม่ได้แต่งหน้าพี่บีไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ ก็ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยในการถ่าย หรือว่าใครที่แบบเอ้ยมันต้องแบบ beauty เยอะไหมอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็สามารถที่จะปรับลดได้ตามที่ใจเราต้องการนะคะ ว่าต้องการให้มัน beauty ขนาดไหนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีท่าทางต่างๆเนี่ยที่ให้มาเหมือนที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ สามารถใช้ได้สำหรับกล้องหน้าอีกด้วย แล้วเราก็สามารถปรับนะคะ โครงหน้าปรับจมูกนะคะ ปรับตาอะไรแบบนี้ได้ แต่ชอบอย่างหนึ่งค่ะ คือถึงมันจะ beauty เนาะ แต่มันยังเนียนมาก แล้วมันก็จะดูแบบ คือดูเป็นฉันที่สวยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ได้แบบเจอกันแล้วจำไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ชื่นชมมากจริงๆสำหรับกล้องหน้าของตัวนี้ กล้องมาเทพขนาดนี้นะคะ เรื่องอื่นเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของดีไซน์ดีกว่า มาดูกันนะคะ ใกล้ๆเลยว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงบ้างค่ะ สิ่งที่ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยทำตัวเครื่องออกมาได้เบาแล้วก็บางมากๆค่ะ น้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ 181.5 กรัมนะคะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ ประมาณนี้ เวลาถืออยู่ในมือเนี่ยก็รู้สึกดีมากค่ะ อุ้มชอบสัมผัสมันมากนะคะ ด้านหลังนะคะ สีนี้คือสีชื่อว่า Alpha Grey ค่ะ ลักษณะของเขาจะทำเป็นแบบ Two Tone เนาะ สวยงามดี แต่ว่าแอบคิดว่าถ้ามีสีอื่นด้วยนะ แจ่มๆเนี่ยน่าจะเลิศเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ หน้าจอเนี่ยจะมากับหน้าจอ Ultra O Screen ค่ะ สังเกตดูว่าจะเป็นแบบจอโค้ง 3D นะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะโค้งซ้ายขวาใช่ปะส่วนด้านบนนะคะก็จะมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ กล้องหน้าเนี่ยจะมีขนาดเพียงแค่ 3.86 มิลเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเล็กมากๆถ้าเทียบกับกล้องหน้าหลายๆยี่ห้อค่ะ จอตัวนี้นะคะจะเป็น refresh rate ที่ 90 Hz ค่ะ แล้วก็มี response rate ที่ 180 Hz ค่ะเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้เนาะว่าจะให้มันอยู่ที่ 60 หรือมันจะอยู่ที่ 90 หรือว่าต้องการให้มัน adapt นะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองค่ะ จอตัวนี้ก็คือแบบคือจะบอกว่าสัมผัสดีมากจริงๆนะคะ ตัวจอเนี่ยคือเนียนมากแล้วก็สวยงามมากๆ หน้าจอเนี่ยเป็นความละเอียดระดับ Full HD Plus นะคะ ขนาด 6.56 นิ้วนะ สวยงามนะคะ จะบอกว่าจอสวยเนาะ แล้วก็ งานประกอบเนี่ยดีมากจริงๆนะคะ ปุ่มนะคะ พวกปุ่มต่างๆจะอยู่ทางขวาเนาะ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ แล้วก็จะมีด้านล่างนะคะ เป็นพอร์ต USB-C มีที่ใส่ซิมค่ะ มีลำโพงนะคะ ลำโพงนี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่เสียงมันดังมากนะคะ แล้วก็มันมาพร้อมกับระบบเสียงนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันต่อไปว่าเป็นยังไงละกันเนาะ ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าแบตเป็นยังไงบ้างค่ะ แบตเจ้าตัวนี้ค่ะให้มา 4,315 มิลลิแอมแปร์เนาะ มาพร้อมกับระบบvivo Flash Charge 2.0 นะคะ ชาร์จที่ความเร็ว 33 วัตต์ ก็เต็มนะคะภายใน 57 นาทีเนาะในการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานที่ดีมากๆ อุ้มลองใช้งานอยู่หลายวันแล้วก็แบตมันก็ถือว่าทำออกมาได้ คือใช้งานได้ทั้งวันนะคะ ถึงเราจะเล่นเกมหรือเราจะเอาออกไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะแยะนะคะ มันก็จัดการเรื่องของแบตออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียว ไปดูกันต่อที่เรื่องของ performance นะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แบตให้มาเยอะแล้วนะคะ ระบบ Flash Charge เนี่ยสมบูรณ์แบบแล้ว ทีนี้เนี่ยการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างค่ะ อุ้มทดสอบเล่นเกมอยู่หลายๆเกมนะคะ ก็สังเกตดูว่า จอแบบนี้ทำให้รู้สึกจับถนัดมือนะคะ แล้วก็จอเนี่ยลื่นมากๆ ส่วนการปรับค่าตั้งการตั้งค่าต่างๆนะคะ อย่างตัวนี้ PUBG เนี่ยกราฟิกเนี่ยสามารถตั้งไปที่ HDR HD นะคะ แล้วก็ frame rate เนี่ยไปที่ Ultra ได้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะในส่วนของปรับความละเอียดภาพก็สามารถที่จะเปิดได้เช่นเดียวกัน คือจะบอกว่ามันค่อนข้างจัดการเรื่องของความร้อนได้ดีนะคะ เพราะว่าเล่นมันก็มีอุ่นๆบ้างตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าร้อนจนเกินไป รวมทั้งการถ่ายภาพในเวลานานๆนะคะ ปกติเนี่ยมันชอบแบบเรียกว่า overheat กันไปนะสำหรับหลายๆรุ่นนะตอนนี้เพราะอากาศมันร้อนมากๆ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะรักษาเรื่องความร้อนได้ดีมากๆนะ เพราะว่าอุ้มถ่ายกลางแจ้งนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นภาพกันไปนั่นเองตัวนี้นะคะชิปเซ็ตนะคะเขาจะใช้เป็นSnapdragon 765G เนาะแล้วก็ใส่นะคะในเรื่องของ game mode มาให้เราสามารถจะเลื่อนมาทางซ้ายแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตั้งค่าต่างๆ การโทรการบล็อกต่างๆนะคะโหมด e-sport ก็เปิดได้นะคะ เครื่องเปลี่ยนเสียงก็มีโหมดต่างๆที่ใส่มาให้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ game mode ของทาง vivo ที่ทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว แล้วมันจะครบได้ยังไงถ้าขาดเรื่องนี้นะคะ แน่นอนเป็น vivo เนี่ยต้องมาพร้อมกับชิปเสียงแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมากับชิปนะคะ AK 4733A ค่ะชิปเสียงของทาง vivo เนาะแล้วก็มันสามารถที่จะรองรับนะคะการฟังเนี่ยแบบ Hi-Fi ได้ผ่านการเสียบนะคะหูฟังแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถจะหูฟังในกล่องเนี่ยมาเสียบได้เลยทีนี้ค่ะสังเกตดูนิดนึงว่ามันเป็น Hi-Fi จริงหรือเปล่าเราสามารถเลื่อนลงมาตรงนี้ได้นะคะกดที่ Setting แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าเสียงและการสั่นมันจะมีนะคะเขียนมาเลยว่า Hi-Fi เนาะตรงนี้อุ้มกดเข้าไปที่ Hi-Fi ค่ะมันจะแสดงนะคะว่าแอปพลิเคชันไหนที่รองรับนะคะ Hi-Fi บ้างเนี่ยนี้ก็จะมีทั้งเพลงมีทั้ง JOOX นะคะ Spotify นะคะ Facebook อะไรแบบนี้แต่ว่าตัวคอนเทนต์นะคะที่เรารับฟังเองก็ต้องเป็นการ support เรื่องของ Hi-Fi ด้วยเนาะเพื่อให้คุณภาพของเสียงมันออกมาได้ดีที่สุดค่ะทีนี้เนี่ยมันยังมีในเรื่องของการปรับแต่งนะคะเอฟเฟกต์เสียงคือคุณอายุเท่าไหร่คุณปรับแต่งไปตามนั้นได้เลยนะคะเพื่อให้คุณภาพเสียงเนี่ยเข้ากับคุณมากที่สุดค่ะทีนี้เวลาเราฟังเพลงเนี่ยอยากรู้ว่ามันไฮไฟจริงหรือเปล่าเป็นยังไงนะคะสมมุติอุ้มฟังเป็นเพลงนี้ดีกว่าฟึบเป็นไอศครีมนะคะของ Blackpink สังเกตดูมุมนะคะขวาบนมันจะเป็นรูปหูฟังแล้วก็ขึ้นมาว่าเป็นไฮไฟแบบนี้ก็คือเรากำลังรับฟังนะคะระบบเสียงที่เป็นไฮไฟหรือว่า High Res นะคะ Audio อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเสียงก็จะดีกว่าปกติอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใส่มาให้ใน X50 Pro 5G ตัวนี้สรุปเลยแล้วกันนะคะว่าอุ้มรู้สึกยังไงกับตัว X50 Pro 5G บ้างบอกเลยว่าชอบมากนะคะแล้วก็จริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานเป็นเครื่องหลักได้เลยเนาะแล้วก็ในกลุ่มราคาที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะอุ้มว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำเนี่ยได้เป็นในระดับแบบ High End ไปเลยอะสำหรับสเปคต่างๆนะคะรวมทั้งคุณภาพการใช้งานแต่ว่าตัวชิปเซ็ตเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้เป็นตัวท็อปขนาดนั้นนะคะแต่ก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีค่ะแต่สิ่งที่ทำให้อุ้มเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยมันควรได้10เต็ม10จริงๆนะคะเพราะว่า1คือเรื่องของ Gimbal เนาะอันนี้คือเรื่องแรก2คือเรื่องของการถ่ายภาพแบบ Night Mode การปรับแต่งได้รวมทั้งมีโหมดพวก Astro Mode นะคะ Super Zoom ซูมดวงจันทร์เนาะหรือว่าจะเป็นการซูมนะคะสูงสุดที่60เท่าพร้อมกับการสั่นที่แบบโคตรดีอ่ะคือเวลาคุณใช้งานอุ้มเชื่อเลยว่าถ้าคุณมาลองตัวนี้นะแล้วไปลองตัวอื่นที่เป็นการซูมในตลาดอ่ะคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้คือเวลาเราซูมก็ไม่ควรจะสั่นมากป่ะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือเรื่องของการซูมแล้วก็ในเรื่องของภาพนะคะตัวนี้นะคะถึงจะเป็น 90 Hz refresh rate นะคะแต่ว่าก็สามารถทำหน้าจอออกมาได้เนียนมากๆติดแค่สีนะคะที่แบบเอ้ยสีนี้เนี่ยมันก็ดูหรูหราดีแต่ว่าสไตล์อุ้มเนี่ยอุ้มชอบสีที่มันแปลกๆนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะถืออยู่ในมือก็ดูดีเลยทีเดียวค่ะอ้อแล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สาวๆชอบมากก็คือเรื่องของกล้องหน้านะคะเรื่องของ Portrait ที่ทำหน้าชัดหลังเบลอได้สวยงามเหมือนตัวอย่างภาพที่คุณเห็นไปนะคะก็คือครบถ้วนทุกอย่างเลยแล้วก็คุณภาพเสียงที่ใส่เรื่องของชิปเสียงมาให้ด้วยซึ่งในมือถือในปกติก็ไม่ค่อยใส่กันมาเนาะก็จะมี vivo เนี่ยแหละที่เขาเนี่ยชอบเรื่องนี้นะคะใส่เรื่องนี้มาให้การถ่ายภาพในเวลากลางคืนทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็สามารถทำได้ดีนะคะตัวนี้จะบอกว่าเชียร์จริงๆเนาะเขาไม่ได้บอกว่าให้อุ้มมาเชียร์เนาะแต่ว่าชอบมากๆนะคะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ คุณควรมีอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่อยากจะเลือกให้ทุกคนในนาทีนี้เลยนะคะสำหรับ Vivo X50 Pro 5G เรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายค่ะ คือมันรองรับ 5G ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวผมจะใส่นะคะรายละเอียดไว้ใน description ด้านล่างนะคะ ว่ามันรองรับคลื่นไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เป็นยังไงบ้างเอาวันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ